ก็ จะพูดถึงเรื่อง แต่ก่อนนั้นนะลงทุนใช่ไหมคะ ในที่ดินในอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้เป็นภาระหมดเลย จะขายก็ขายไม่ได้ จะเก็บไว้ก็ต้องมาค่าส่วนกลางมาดูแลใช่ไหมคะ แล้วก็แล้วไป พอดีในช่วงอ่อนอายุสักประมาณ 50 เราได้ลงทุนในประกันชีวิตไว้ ประกันชีวิตแบบตอนนั้นก็ดีมาก มันจะมีเงินคืนให้ตลอดเลย ตอนนี้เราก็ได้รับเงินคืนนี้มาแล้วนะคะ ทุกเดือนนะคะ ทุกเดือนเลย เป็นเช็คส่งมาให้ทุกเดือนนะคะ เดือนนี้เราก็คิดว่ามันก็จะน่าจะแบบ ไม่รู้นะ อีกเผื่อเราจะเสียชีวิตวันไหนก็ไม่รู้ เราก็อาจจะแบบว่ามีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ากินอยู่ เราก็จะมีเงินก้อนนี้ค่ะ มันการันตีแน่นอน มันออกมาแน่นอน รับได้แน่นอนค่ะ ต้นไม่สูญแน่นอน ดอกก็คือตัวนี้ค่ะ เก็บผลไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่อยู่วันใดนะคะ ผู้ที่มีชื่ออยู่ในกรมธรรม์ก็จะเป็นผู้รับผลประโยชน์ แต่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็รับผลประโยชน์อีกก้อนหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่ามันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมั่นคงมาก มันทำให้เราวางแผนชีวิตได้ ถ้าคุณไม่วางแผนโดยคุณอ้างว่าคุณใช้จ่ายไม่พอ มีเงินไม่พอเนี่ยนะคะ วันต่อไปวันข้างหน้าชีวิตก็จะลำบากนะคะ โอเคค่ะ มาร่วมวางแผนกับเราค่ะ